สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดูในส่วนของที่ดินนะคะ ตรงนี้อยู่ตรงกิโล14นะคะ ตรงนี้จะเป็นเขตพื้นที่อำเภอเมือง ก็คือเราอยู่นะคะ ถ้ามองไปนะคะ จะมาจากถนนมาลัยแมนนะคะ ฝั่งขาเข้าอำเภอกำแพงแสน ตรงนี้นะ ตรงนี้เขาเรียกว่ากิโล14นะคะ ตัวที่ดินนะคะ ติดถนนใหญ่เลยถนนหลักมาลัยแมนเลยนะคะ ก็คือถนนเส้นนี้ก็สามารถ เข้านครปฐมได้ หรือว่าจะไปทางสุพรรณบุรีไปกำแพงแสนก็สามารถไปทางนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็ในช่วงเทศกาลก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางเลี่ยงเมืองที่จะขึ้นเหนือได้เหมือนกันนะคะ ตรงที่ดินนะคะ เนื้อที่นะคะ2ไร่ เดี๋ยวจะแพนให้ดูด้านเนื้อที่นะคะ เนื้อที่ของเรานะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวเข้าไปเลย หน้ากว้างนะคะ จะอยู่ประมาณ20 เมตร ตัวที่ดินนะคะ จะรวมสิ่งปลูกสร้างตรงนี้ด้วย ในส่วนของบ้านนะคะ ในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยยังใช้งานได้โอเคอยู่ แต่ในเรื่องของสภาพภายนอกอาจจะต้องมีการแก้ไขปรับปรุงกันบ้างนะ แต่ในเรื่องของโครงสร้าง ที่เป็นปูนนะคะ ยังใช้งานได้ปกติ แล้วก็ตัวบ้านนะคะอยู่รวมอยู่ในเนื้อที่นี้ด้วย แล้วก็จะด้านหลังนะคะ จะเป็นที่ยาวเข้าไปนะ ในส่วนของโครงสร้างค่ะ มันไม่ได้ คือเหลือแค่เรื่องฉาบแล้วก็ทาสีเท่านั้นเองนะคะ
ฝ้ายังดีอยู่นะคะ
ใช่ ค่ะ ในส่วนของเรื่องของตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่ได้พูดถึงเป็นหลักนะ เราจะพูดถึงในเรื่องของที่ดินเป็นหลักนะคะ ก็คือที่ดินรวมสิ่งปลูกสร้าง2ไร่ หน้ากว้าง 20 เมตร ยาวลึกเข้าไปนะคะ 200 เมตรนะ ด้านหลังนะคะ เราปลูกต้นสักไว้นะคะ ปริมาณพอสมควร ก็ตรงนี้ค่ะ เนื้อที่นะคะ มีการถมแล้วระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้า ที่เข้ามาดูอะค่ะ อยากจะปรับแปลงพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเสียเงินปรับปรุงเนี่ยไม่เยอะ เพราะว่าตรงพื้นที่เนี่ยเราถมไปแล้วระดับหนึ่งนะ ที่ดินนะคะ ก็จะตรงยาวเข้าไปด้านในเลย ด้านหลังอะค่ะ ก็จะเป็นป่า ที่เราปลูกพวกต้นสักไว้นะคะ อย่างที่แจ้ง ดินที่นี่ก็โอเคนะ ถ้าพูดถึงว่าถ้ามาตรงนี้ค่ะ ในละแวกนี้มีอะไรบ้าง ก็ฝั่งตรงข้ามจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรม2โรงงานนะคะ แล้วก็ด้านข้างมีร้านค้า นะคะ ตรงนี้ก็เหมาะที่จะทำปั๊มน้ำมันได้ไหมทำปั๊มน้ำมันได้ เราก็สามารถทำได้หลายอย่างค่ะ ในเรื่องของเชิงธุรกิจนะคะ แต่วันนี้เจนจะไม่ได้พูดในส่วนว่าที่ดินสามารถทำอะไรได้บ้าง มันขึ้นอยู่กับทางลูกค้าอยู่แล้วว่าอยากได้ไปทำอะไรเนาะ แต่ก็จะพูดตรงนี้จะอยู่ราคานะคะ2ไร่จะอยู่ 13,500,000 บาทนะคะ ก็ตกไร่ละ6ล้าน 6 ล้านกว่าๆเท่านั้นเองนะ
พร้อมโอนไหมคะ
ราคานะคะพร้อมโอนนะคะ ที่ดินนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ มีโฉนดที่ดินพร้อมเลย ถ้าสมมุติสนใจก็สามารถนัดดูที่ดิน แล้วก็เอาโฉนดมาให้ดูได้ค่ะ
มีตัวจริงพร้อมไม่ติดอะไรเลย
ที่ดินไม่ได้ติดอะไรค่ะ ไม่มีติดจำนองไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย ที่ดินตรงนี้นะคะ สมมุติว่ามาดูและตกลงกันก็สามารถทำเรื่องได้เรียบร้อย
เดี๋ยวพาเดินชมอีกนิดนึงนะคะ แต่คือด้านมันสุดตรงด้านหลังเลยนะ แต่ว่าตอนนี้หญ้ามันขึ้น
ใช่พอดีมันเป็นช่วงหน้าฝน หญ้าเขาจะขึ้นเยอะนิดนึงนะคะ ปกติก็จะเข้ามาดูแลปรับปรุงที่ดินอยู่ตลอดอยู่แล้ว แต่ก็ตีเป็นระยะทางอะค่ะ จากถนนใหญ่เข้ามาเนี่ย 200 เมตร แล้วก็หน้ากว้าง 20 เมตร เอาคร่าวๆนะคะ
แต่ว่าตรงเนี้ยค่ะ เราก็คือปรับเสมอถนนอยู่แล้ว แต่ว่ามันอาจจะต้อง
ใช่
ปรับให้เรียบบ้างนิดนึงนะคะ ถ้าเราอยากจะปลูกอะไรเนาะ
ค่ะ
แต่เหมาะกับการทำโกดังมากๆเลย
ใช่ โกดังศูนย์กระจายสินค้า ปั๊มน้ำมันได้ มันขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าเลยว่าอยากจะทำอะไร เพราะว่าอันเนี้ยมันในส่วนของเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็ติดถนนใหญ่การสัญจรค่อนข้างดีค่ะ
คนผ่านไปมาเยอะนะคะ เส้นนี้
ใช่แล้วก็ไม่ไกลจากตัวเมือง ถ้าอย่างบอกว่าตรงนี้อยู่ตรงกิโลเมตรที่ 14 ก็คือไกลจากห่างจากสามแยกมาลัยแมนนะคะ 14 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใช่ แล้วก็ในตรงเนี้ย พวกแอปพลิเคชัน Delivery ต่างๆ ก็สามารถเข้าถึงได้ แล้วก็เข้าไปในตัวเมืองก็คือมีโรงพยาบาล มีห้างสรรพสินค้าเยอะเลยค่ะตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในมันจะเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชน ก็มีชุมชน มีหมู่บ้าน มีอนามัยพร้อมเหมือนกัน ของเราจะส่วนใหญ่ที่ดินมันจะอยู่ในใกล้เขตชุมชนอยู่แล้วอะค่ะ
โอเคเลย
จ้า ก็วันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปปิดไปด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ ก็ยังไงนะคะ เจนก็ฝากที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยแล้วกันเนาะ ที่ดิน2ไร่นะคะ ยังไงก็โทรเข้ามาถามได้นะคะ ที่เจนนะ 087-565-4801 นะคะ แล้วก็ยังไงเจนก็ฝากช่อง MyLand Station ของเจนไว้ด้วยนะคะ ก็จะมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับที่ดินนะคะ เข้ามาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเจนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ